ห้าแปด เข้าแถวเลยครับ
รับเลยไม่มีโทษ เพราะว่าเวลาฝึกจะได้เริ่มจาก ฝึกจากเบา
ให้วงไว้ด้วยว่าเป็นโรคอะไรนะครับ
เรา จะใช้
แล้วก็ให้เขียนข้อมูลด้วยความเป็นจริงนะครับ ชื่อนามสกุลเขียนให้ชัดนะครับ ตามลำดับ ตอนนี้เขาเขียนตอนเลย
การฟื้นฟูร่างกายของเรา
รู้ไหมครับเบื้องต่ำ
แรกผมเสียนะ มีผู้มีหมอติดตามตลอด รอยหมออันนี้รอยหมอรอยพูดสิเป็นรอยอาวุธหนัก นะผมมีข้าวไปลงนอน เนี่ยลงนอน ลงนอนทหาร มันสินอนเป็นหมวดเด้นี่หมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามอยู่ข้างล่าง ไปเดี๋ยวผมพาไปขึ้นกลางคืนขึ้นอาจจะเจ็บป่วย สิ่งอุปกรณ์ที่ เขาเตรียมไว้ให้ก็คือจะมีที่นอนมีผ้าปูที่นอนทีนี้ มีอากาศ มีปลอกหมอนมีผ้าห่มมีหมวกทุกมือเขาใส่หมวกแก๊ปคนละสองใบ แล้วทีนี้เสื้อยืดกางเกง ชุดฝึกเนี่ยชุดฝึก
ใครบ้างอยู่ เมืองแพร แล้ว
นี่ให้
ใครใครอยู่นอกจังหวัดขอนแก่นบ้างเอา
ไม่ได้ แล้วแล้ว ไม่ได้
คน พูดถึง บน นี่แหละ เมืองบนเองอันนี้บน ใครเกี่ยวข้องบอกเลยนะบอกเลยบอกไม่มีความผิด นะไม่มีความผิด ไม่มีโทษไม่มีโทษนะเราบอกครูเขา บอกครูเขาจะได้ช่วยดู ดูแลป้องกันนะ มาเป็นทหารมาสอนพวกเราลดละเลิกนะ ลดละเลิก จากพวกเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่เป็นคนดีนะ แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิดอะไรมีอะไรบอกครูเขา
ไปอย่างนี้
แผนทองที่มันเป็นล็อกพอผม จะมีงบเรื่อง
ไปไป
ถูกไหม